ป้าแบะมาดูมีอะไรเนี่ย จับดูมันไม่กัดหรอก อ่ะ จับเอา อ่ะไม่กัด ไม่กัดไม่กัดเออ เอา เออ เอาเร็ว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  เอาไหม
เอา
เอาไปเล่นอ่ะ
เอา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 
เอาเร็วเร็ว
ร้อนอ่ะ
หืม
อะไร
ย่านหยัง อ่ะ เอามือมามือแบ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 มือ
อะไร
ไม่กัดเชื่อนี่นะเอาแบมือมาไม่กัด เอาเร็วๆงั้นเอาไปปล่อยในห้องยายแบะนะเอาไปปล่อยในห้องยายแบะนะ เอาไปปล่อยในห้องยายแบะห้องยายแบะอยู่นี่เอาไปใส่ที่นอนยายแบะไว้ นี่ที่นอนยายแบะอยู่นี่นะยายแบะมันอยู่ที่นอนยายแบะนะ ยายแบะมาดู มาดูเร็ว นู่นมันอยู่ที่นอนน่ะเดินไปมันอยู่ที่นอนยายแบะแล้วไปไปเอาออกไปเอาตะกแตนออกจากที่นอน
ไปแล้ว
เอาออกที่ล่ะ
ยัง
ย่านยัง
ยังตัด ยัง